หยุด โอ้ พวกเจ้าดูสิ มีคนดีดพิณอยู่ด้วย
เล่นดีเลยนะ
เล่นได้ดีเลยนะ
เป็นเสียงพิณที่เศร้ามาก
ข้าฟังแล้วทรมานใจจัง
ข้าก็สัมผัสได้ เมืองหลี เสียงพิณนี่ทำให้คิดถึงพ่อแม่เจ้าหรือเปล่า
บทเพลงนี้หมายถึงการจากลา ถ้าฟังแล้วทรมานใจแสดงว่าเจ้ามีคนที่ใส่ใจมากๆอยู่ ไม่อยากทรมานที่ต้องจากลา
งั้นเราสามคนจะไม่แยกจากกัน แบบนี้ก็ไม่ต้องทรมานแล้วอะฮะ
อะ ท่านลุง ฮะมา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  คือว่ารู้ไหมทำไมในนั้นถึงมีผู้หญิงดีดพิณอยู่
นางคือลูกสะใภ้ที่ออกจากบ้านไปหลายปีของตระกูลฉินเศรษฐีอันดับหนึ่งของเฉินโจวจู่ๆก็กลับมาแล้วมาดีดพิณที่นี่ทุกวันได้ยินคนรับใช้บอกว่า นางคิดจะชิงมรดก
ฮะ
เออ
นางดีดพิณเพราะขนาดนี้ทำเรื่องแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
พอแล้วพอแล้วเลิกดีดรีบไปซะ โอ้ยโอ้ยไม่น่าไล่เลยจริงเลยทีเดียวโอ้ย โอ้โห
ตายแล้วหลบหลบหลบเร็ว น่ากลัวจริงๆเลย
โหดร้ายจริงๆเลย
ทำไมถึงทำแบบนี้กันล่ะเนี่ย
ข้ามีความปรารถนาเดียวถ้าไม่ให้ข้าเข้าไป ข้าก็จะมาทุกวัน
อะไรกันเนี่ยจะมาทุกวันเลยเหรอ
อย่าไปยุ่งกับมันก็ไม่ว่านะ
โอ้ ไม่นึกว่านอกจากดีดพิณแล้วยังต่อสู้เก่งด้วย
สตรีผู้นี้ไม่เหมือนคนปกติเพลงพิณโศกเศร้าอาดูรมีเรื่องปิดบังอยู่
นางเป็นใครก็ช่างทำเรื่องอย่างแย่งชิงมรดกได้ไม่ใช่คนดีแน่นอนรีบไปกันเถอะ
เออนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แย่งชิงมรดกคืออะไรเหรอ
ก็คือมรดกก็คือ ก็เหมือนกับพวกที่จะชิงกระบี่เจ้านั่นแหละเข้าใจหรือยัง ไปได้แล้วไป
อ๋อ ไปเถอะ